สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้ฉันมีถ่ายงานค่ะ แต่นอนไปแค่ 2 ชั่วโมงเอง แต่ฉันมีตัวช่วยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ Am Herb นะคะ น้องคนนี้มีสารสกัดเข้มข้นถึง 8 ชนิด ทั้งกระชายขาวและใบกะเพรานะคะ น้องคนนี้เชอโบกเช้าเย็นเลยค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้เชอเป็นสิวหนักมากๆ เลยนะคะ ใช้ตัวนี้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะ ทาไปเยอะมากๆ ก่อนทาเชอแช่ตู้เย็นนะคะ ทุกคน เวลาทาแล้วรู้สึกสดชื่นมากๆ ค่ะ น้องคนนี้ช่วยให้รูขุมขนกระชับนะคะ แล้วก็ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้น ทุกคนเห็นรอยสิวอย่าเพิ่งตกใจนะ อันนี้คือหายจากเดิมเยอะมากๆ นะคะ แล้วที่สำคัญลดรอยดำรอยแดงจากสิวด้วย ทาไปรู้สึกผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นมาเลย ทุกคนสังเกตนะรูขุมขนของเชอไม่กว้างเลย เนื้อเซรั่มตัวนี้นะคะ แห้งแล้วก็ซึมไวเข้ากับผิวมากๆ เหมาะสำหรับสาวๆ ที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือว่าผิวหน้าบอบบาง และนี่ค่ะผิวหน้าก่อนใช้ อย่าตกใจนะ ขั้นตอนเตรียมผิวง่ายๆ แค่นี้ก็แต่งหน้าติดทนแล้วค่ะ แค่นี้ก็มีผิวหน้ากระจ่างใส มั่นใจในการไปถ่ายงานแล้วค่ะ เชอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ทางแบรนด์ยังมีคลีนซิ่งแล้วก็อีกมากมายนะคะ หาซื้อได้ที่ EVEANDBOY ทุกสาขา หรือว่าสามารถสั่งออนไลน์ได้ที่ Shopee นะคะ ฝากกดหัวใจและกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ